เคยไหมคะ รับไฟล์งานมาจากเพื่อน แต่เพื่อนดันส่งมาเป็น pdf จะเอาไปใช้งานต่อทำงานต่อก็ต้องไปแปลงเป็น Word ซะก่อน แต่พอแปลงเสร็จสระเพี้ยนวรรณยุกต์เละใช้งานต่อลำบาก แต่ปัญหานี้จะหมดไปในพริบตาด้วยวิธีนี้ สวัสดีค่ะพบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee ปัญหานี้เป็นปัญหาที่หลายๆ คนเจอใช่ไหมล่ะคะ ก็เพราะว่าภาษาไทยเนี่ยมีทั้งสระทั้งวรรณยุกต์มากมายไปหมดเลย พอได้รับไฟล์งานมาเป็น pdf อันนี้เรื่องใหญ่เลยล่ะค่ะ หลายๆ คนเวลาที่จะเอาไปใช้ต่อเนี่ยก็ต้องแปลงให้เป็น Word ซะก่อน แต่พอแปลงเป็น Word แล้ว สระเพี้ยนวรรณยุกต์เพี้ยน อ่านไม่ออก แถมยังต้องมานั่งจัดหน้าใหม่อีกต่างหาก ยิ่งถ้าใครรีบๆเร่งๆจะไปเข้าประชุมหรือว่าชน deadline แล้ว อาจจะหงุดหงิดอารมณ์เสียได้ใช่ไหมล่ะคะ แต่ปัญหานี้จะหมดไป เพราะเรามีเทคนิคมาบอกกัน ขั้นแรกก็แค่ไปแปลงไฟล์ที่ pdf Candy เว็บไซต์แปลงไฟล์กันก่อนค่ะ ซึ่งแปลงได้ไม่ว่าจะเป็นจาก pdf เป็น Word จาก Excel เป็น pdf นะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาแปลงไฟล์กันเลย เข้าเว็บไซต์ pdf candy dot com slash th กันก่อน แล้วก็คลิกที่ pdf เป็น JPEG ค่ะ ย้ำว่าไม่ใช่แปลง pdf เป็น Word นะคะ เพราะว่าแปลงไฟล์แล้วก็จะออกมาเพี้ยนอยู่ดีค่ะ เราก็จะต้องเริ่มจากการแปลงไฟล์ pdf ให้เป็น เจ พี จี หรือว่า JPEG ซะก่อน ก็อัพไฟล์งานของเราบน pdf Candy เมื่อเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ดาวน์โหลดไฟล์ค่ะ เราก็จะได้มาเป็น zip ไฟล์นะคะ ก็ไปกดแตกไฟล์ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นไฟล์ภาพ JPEG หรือว่า เจ พี จี และนี่แหละค่ะ เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ เราไม่ได้แปลงโดยตรงจาก pdf เป็น Word เพราะว่าจะทำให้เพี้ยน แต่เราเลือกแปลงจาก pdf เป็น JPEG แล้วจากนั้นเราก็จะแปลงจาก JPEG เป็น Word อีกที โดยเข้าไปที่ Google Drive ของเรา แล้วก็นำไฟล์ภาพ JPEG ที่แปลงจาก pdf เมื่อสักครู่นี้ อัปโหลดลงบน Google Drive เลยค่ะ เมื่ออัปโหลดไฟล์ภาพ JPEG เรียบร้อยแล้ว ก็ให้คลิกขวาที่ไฟล์ภาพ กดเลือกเปิดด้วย จากนั้นก็เลือก Google เอกสาร และ Google เอกสารก็จะปรากฏทั้งรูปภาพ JPEG และมาพร้อมตัวอักษรในรูปแบบภาษาไทยไม่ผิดเพี้ยน สระวรรณยุกต์มาครบถ้วน และเราก็สามารถแก้ไขข้อมูลได้ตามใจชอบแล้วล่ะค่ะ แต่ขอย้ำว่าแปลงแล้วอย่าลืมตรวจเช็คกันอีกรอบด้วยนะคะ เคล็ดลับดีๆ แบบนี้ก็ยังมีให้ดูกันได้เป็นประจำประจำทุกวันทาง ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ